จนถึงรุ่นลูก ความเชื่อถือและศรัทธาจากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ในย่านนั้น เนื่องเพราะหลวงพ่อ ได้ให้ความช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน ไม่ว่าจะเพราะเหตุใดก็ตาม บ้างก็หนัก บ้างก็เบา บ้างก็รวย บ้างก็จน แต่สิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็นอุปสรรค เพราะหลวงพ่อ ให้ความช่วยเหลือเสมอภาค จนเป็นที่เลื่องลือกันทั่วไป ในเรื่องราวของความศรัทธาที่ชาวบ้านมีต่อหลวงพ่อนี่เอง ทำให้พระครูวิบูลย์พัฒนกิจ เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือรูปปัจจุบัน สามารถพัฒนาวัดได้อย่างเต็มที่ และได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี ประกอบกับความเชื่อถือและศรัทธาของชาวบ้าน ที่มีต่อเจ้าอาวาสรูปนี้นั่นเอง จากคำบอกเล่าของท่านที่มีประสบการณ์กับหลวงพ่อโต ทำให้กล่าวได้อย่างภาคภูมิใจว่า หลวงพ่อโต เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์มีความเมตตาต่อพุทธบริษัททั่วหน้า โดยเฉพาะชาวบ้านที่ทำสวนส้มย่านบางมด เดือดเนื้อร้อนใจในเรื่องของการขายส้ม เป็นต้องเข้าหาขอให้หลวงพ่อให้ความช่วยเหลือทุกครั้ง มีรายหนึ่ง อาชีพทำสวนส้มอยู่แถบย่านบางมด ปรากฏเก็บส้มช้ากว่าคนอื่นเขา ทำให้ส้มที่ค้างอยู่บนต้นเริ่มเหลือง หากเก็บไปขาย ก็คงจะไม่ได้ราคาอย่างแน่นอน จึงตัดสินใจ เข้าไปกราบหลวงพ่อโต พร้อมกับบนบานว่า หากหลวงพ่อช่วยให้ส้มกลับเขียวมาเหมือนเดิมได้ และขายได้ในราคาที่ดีแล้ว จะนำเงินมาถวาย ช่วยการสร้างอุโบสถจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หลังจากนั้นไม่กี่วัน ส้มที่เห็นว่าเหลืองนั้นกลับเขียวได้จริงๆอีกรายหนึ่ง อาชีพทำฟาร์มกุ้ง อยู่ที่บางหญ้าใกล้ๆกันนั่นเอง เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ท่านนี้ มีความไม่มั่นใจในกุ้งที่เลี้ยงไว้ ว่าจะขายได้ราคา จึงตัดสินใจมาบนหลวงพ่อขอให้ช่วย ปรากฏว่า กุ้งที่ดูแล้ว ไม่น่าจะขายได้ราคานั้น กลับขายได้เกินกว่าที่คาดหมายไว้ ก็เลยต้องมาแก้บน ถวายเงินช่วยสร้างอุโบสถตามที่บนไว้กับหลวงพ่อโต ดังเช่น รายเจ้าของสวนส้มที่บางมด ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตนั้น มิใช่เฉพาะชาวบ้านย่านนั้น แต่ยังเลื่องลือไปถึงต่างประเทศ เช่นอเมริกา มาเลเซีย สิงคโปร์ ลูกศิษย์ลูกหาที่ได้นำไปกราบไหว้บูชา ต่างก็ประสบเหตุการณ์ในทางที่ดี ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่คาดหมายไว้ก่อน และเมื่อมีโอกาส ก็พาชาวต่างประเทศที่รู้เรื่อง เข้ามาขอรับหลวงพ่อโต ไปไว้บูชาเช่นกัน